สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาเจอเจอกับช่องฟังธรรมะฟังธรรมธรรมะสอนใจกับเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็จะยังคงนะครับเป็นบทสุดท้ายของหนังสือคิดเป็นทำเป็นตามแนวพุทธธรรมโดยเสฐียรพงษ์วรรณปกกันอยู่นะครับและวิธีคิดเพื่อความสุขแบบที่สิบวิธีสุดท้ายก็คือวิธีคิดแบบแยกประเด็นครับ วิธีสุดท้ายก็คือการคิดแบบแยกแยะหรือคิดแยกประเด็นเป็นประเด็นประเด็นไปเรียกตามศัพท์เทคนิคว่าวิพัชชะหรือวิพัชชวิธีว่ากันว่าการมองอะไรทุกแง่ทุกมุมทำให้เข้าใจอะไรได้ดีและถูกต้องเวลาใครถามก็สามารถตอบได้ถูกต้องเพราะรู้จักแยกแยะประเด็นตอบตรงข้ามกับการตอบคลุมคลุมโอกาสจะถูกมีน้อยอย่างมากก็ถูกแบบกำปั้นทุบดินคือเอากำปั้นทุบลงดินทุบที่ไหนก็ถูกดินทั้งนั้นไม่อัศจรรย์อะไร พระพุทธเจ้าทรงเรียกคำสอนของพระองค์ทั้งระบบในบางครั้งว่า วิพัชวาทเรียกพระองค์เองว่าวิพัชวาทีเพราะวิธีการของพระพุทธศาสนาไม่สนับสนุนให้ใครมองอะไรคลุมคลุมตีขลุมเอาแบบกำปั้นทุบดินเมื่อพุทธศตวรรษที่สามพระมหาราชพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าอโศกมหาราชครองราชย์ที่เมืองปาตลีบุตรแห่งชมพูทวีปแรกๆพระเจ้าอโศกก็มิได้นับถือพระพุทธศาสนาพระองค์เล่าว่าเมื่อพระองค์ยกทัพไปตีเมืองกลิงครัฐทอดพระเนตรเห็นคนล้มตายเป็นจำนวนมากก็ทรงสลดพระราชหฤทัยที่ทรงเป็นเหตุให้คนล้มตายเป็นพันเป็นหมื่นชีวิตจึงหันมานับถือพระพุทธศาสนาอันเป็นศาสนาที่เน้นความไม่รุนแรงและการไม่เบียดเบียนแต่มีข้อมูลอีกกระแสหนึ่งว่าพระเจ้าอโศกทรงสดับธรรมเรื่องความไม่ประมาทจากสามเณรน้อยนามนิโครธผู้เป็นพระภาคินัย หรือว่าหลานของพระองค์เอง ทรงเกิดความเลื่อมใส ปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะว่ากันอย่างนั้น ความจริงจะเป็นอย่างไรก็ตามอันเป็นว่าในที่สุดพระเจ้าอาโศกก็เป็นชาวพุทธอาจเป็นด้วยว่าพระองค์ทรงรู้สึกว่าพระองค์เคยทำบาปมามากพอมาเป็นชาวพุทธก็ทรงสร้างบุญกุศลมากมายสร้างวัด แปดหมื่นสี่พัน วัดสร้างพระเจดีย์ สี่หมื่นแปดพัน องค์ทรงถวายความอุปถัมภ์พระภิกษุด้วยจตุปัจจัยไทยธรรมเป็นจำนวนมากพระองค์เองก็ไม่มีความลำบากในเรื่องของอาหารบิณฑบาตปฏิบัติกิจศาสนาอย่างสะดวก คนต่างศาสนาเห็นว่าพระองค์ในพระพุทธศาสนาอยู่ดี สบาย อยากสบายอย่างนั้นบ้าง จึงพากันปลอมบวชเป็นจำนวนมาก บวชมาแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน มิได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะพวกเขามิได้บวชด้วยความเลื่อมใส เมื่อไม่เรียนก็ไม่รู้เป็นธรรมดา จึงสอนทำผิดผิดถูกถูก สร้างความสับสนขึ้นในพระพุทธศาสนา ดังภาษาศาสนาว่าเกิดสัทธรรมปฏิรูป หรือสัทธรรมปลอมขึ้นในพระพุทธศาสนานั่นเอง พระสงฆ์จึงขอแรงพระเจ้าอโศกมหาราชช่วยชำระสะสางพระศาสนา หรือสังคายนา โดยเรียกพระมาสอบทีละรูปทีละรูป ข้อสอบที่ออกเป็นคำถามแบบอัตนัย คือถามคำถามเดียวว่า พระพุทธเจ้าทรงมีวาทะอย่างไร หรือพระพุทธเจ้าตรัสสอนวิธีไหน วิภัชวาทหมายถึงการรู้จักแยกประเด็น แยกเรื่อง ไม่ตีขลุมรวมๆกันไปว่าจะเป็นการมองหรือตอบปัญหา ขอยกตัวอย่าง การโต้ตอบสนทนากันในชีวิตประจำวันก็แล้วกัน บางทีจะเห็นชัดขึ้น คนสองคนนั่งถกกันเรื่องต่างๆ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ จนกระทั่งเรื่องใหญ่โต แบบที่ว่าตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบ คนที่หนึ่งเอ่ยขึ้นว่า รัฐบาลชุดนี้แย่มาก รัฐมนตรีแต่ละคนทุจริตคอร์รัปชัน สองคนก็ทักว่า โทษแต่รัฐบาลหรือรัฐมนตรีไม่ได้หรอก ต้องโทษบรรดาพวกสส เพราะรัฐมนตรีมาจากสส เมื่อถามความหมายว่าอย่างไร คนที่สองจึงขยายความว่า ก็พวกสสนั้นเข้าสภามาด้วยการซื้อเสียงทั้งนั้น เมื่อคนคอร์รัปชันมาเป็นรัฐมนตรี รัฐบาลมันก็แย่อย่างที่เห็นนี่แหละ คนแรกพูดอย่างตีขลุม ไม่แยกประเด็นมองแม้แต่น้อย เมาเอาเลยว่า รัฐบาลนี้แย่ รัฐมนตรีทุกคนคอร์รัปชัน รัฐมนตรีคอร์รัปชัน อาจจะมี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นอย่างนั้นไปซะทุกคน คนที่สองดีกว่านิดหน่อยที่มองว่า ไม่ควรโทษรัฐมนตรี ควรโทษสส อย่างน้อยก็สอให้เห็นว่า รู้จักมองแบบสืบสาวสาเหตุ แต่ก็ยังตีขลุม หรือเหมารวมเช่นเดิมว่า สสทุกคนซื้อเสียงด้วยกันทั้งนั้น การมองเอาอย่างนี้คับแคบ และก็มีส่วนผิดมากกว่าถูก เพราะความจริงแล้ว คนที่เข้าสภามาอย่างขาวสะอาด ไม่ซื้อเสียงเลยก็มี ผู้ที่อยู่นอกแวดวงการเมือง ก็มักดูถูกนักการเมืองว่ากะล่อน พูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอย พูดง่ายๆว่าโกหกเป็นไฟเลยทีเดียว จนถึงกับพูดว่านักการเมืองพูดจาเชื่อถือไม่ได้ ถ้าไปถามนักการเมือง นักการเมืองก็จะบอกว่า อย่าไปเหมาเอาอย่างนั้น นักการเมืองที่เขาพูดคำไหนคำนั้น ไม่กะล่อน ไม่ลื่นไหลไปมาก็มีมิใช่น้อย พูดแล้วก็ได้แต่ก้มมองตัวเอง ทำนองจะให้เข้าใจว่า อย่างน้อยก็มีผมนี่คนหนึ่งละ เป็นคนตรงไปตรงมาไม่กะล่อน ว่ากันอย่างนั้น แต่นักการเมืองก็ตัวดีเหมือนกัน ชอบบอกให้คนอื่นรู้จักแยกแยะ ไม่ควรเหมารวม แต่พวกเขาเองเมื่อพูดกับนักการเมืองต่างพรรคก็มักจะเหมารวมเช่นกัน ตัวอย่างเรื่องจริงที่เกิดขึ้นทุกครั้งหลังการเลือกตั้ง นักการเมืองทุกพรรคต่างซัดทอดกันว่าซื้อเสียง หัวหน้าพรรคการเมืองหรือตัวแทนพรรคการเมืองนั่งออกทีวีด้วยกัน ถูกพิธีกรถามว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันมากไหม แต่ละคนก็บอกว่ามีการซื้อเสียงกันมากมายจริงๆ เมื่อถามว่าพรรคไหนซื้อเสียงก็ตอบว่าไม่ใช่พรรคผมแน่นอน พรรคอื่นๆ ถามตัวแทนพรรคอื่นๆ ต่างก็ตอบว่าไม่ใช่พรรคของผม ตกลงในประเทศมีพรรคการเมืองอยู่ สมมุติว่ามีแปดพรรค แต่ละพรรคว่ามีการซื้อเสียง แต่ก็ต่างปฏิเสธว่าพวกตนไม่ซื้อเสียง คนฟังก็สับสน สับสนว่ามันเป็นไปได้อย่างไร เมื่อยอมรับว่ามีการซื้อเสียง แต่เมื่อให้ชี้ว่าใครก็ตอบไม่ได้ คำพูดของนักการเมืองเหล่านี้จึงกลายเป็นปรัชญาที่ลึกซึ้งเอามากๆก็คือ ปรัชญาข้อที่ว่า มีแต่การซื้อเสียง แต่ไม่มีผู้ซื้อเสียง ไม่ต่างอะไรกับคนที่นั่งรวมวงกันอยู่ มีเสียงผายลมและกลิ่นโชยออกมา ต่างคนต่างมองหน้ากันล็อกแรก ถามว่าใครตด ปรากฏว่าไม่มีใครยอมรับ จึงมีคนพูดประชดว่า ถ้าอย่างนั้นผีตดกระมัง ซึ่งบางทีคนที่พูดประชดก็อาจจะเป็นตัวการที่ปล่อยลมพิษนี้ออกมาก็ได้ ปรัชญาลึกซึ้งเหมือนกันคือ มีแต่การตด แต่ไม่มีผู้ตด พระพุทธศาสนาจึงสอนว่า ถ้าอยากจะได้ข้อมูลที่ถูกต้อง ต้องรู้จักมอง รู้จักคิดแบบแยกแยะ อย่าตีขลุมหรือเหมารวม หลักธรรมสำคัญที่เน้นเรื่องนี้ อริยสัจกับอิทัปปปัจจยตา อริยสัจสอนวิธีแก้ปัญหาได้ดีมาก คือสอนว่าการจะแก้ปัญหาได้ ต้องเริ่มด้วยการมองให้เข้าใจว่า ตัวปัญหาคืออะไร และสาวไปถึงสาเหตุว่า สาเหตุของปัญหานั้นคืออะไรบ้าง เมื่อรู้แล้วก็แก้ได้ง่าย คำว่าอะไรบ้าง นั้นฝึกให้เรามองกว้างๆ ให้เข้าใจทุกสาเหตุ ทุกๆประเด็น เพราะไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นจากสาเหตุเดียว มองไม่ดีอาจไม่พบ แต่ถ้ามองให้ดี มองอย่างรอบคอบ แล้วจะพบว่ามันมีสาเหตุมากมาย เอาแค่ตัวอย่างง่ายๆ ลูกชายเราสอบตก ถ้าถามว่าทำไมลูกถึงสอบตก มองแคบๆก็ว่า เพราะลูกมันไม่ใส่ใจเรียน ทำไมไม่ใส่ใจเรียน เพราะมัวแต่เล่นเกมคอมพิวเตอร์ พ่อมันซื้อคอมพิวเตอร์มาให้มัน ลูกมันก็เลยเพลินแต่เล่นเกม ไม่สนใจเรียนหนังสือ สรุปก็คือ ลูกสอบตกเพราะคอมพิวเตอร์เป็นสาเหตุ แต่ถ้ามองให้ละเอียดแล้ว มิใช่คอมพิวเตอร์แต่เพียงอย่างเดียว สาเหตุมาจากเรื่องอื่นๆอีกมากมาย ไม่ต้องบอกก็คงนึกออกเป็นฉากๆใช่ไหมครับ การสอนให้รู้จักมองให้ตลอดสาย สาวสาเหตุหาปัจจัยอย่างนี้แหละคือ อิทัปปะปัจจยตา ถ้าคนเราฝึกคิด ฝึกมองแยกแยะ สืบสาวสาเหตุต้นตอของเรื่อง มองให้กว้าง ครอบคลุม มองให้ทะลุตลอดสาย ก็จะกลายเป็นคนที่มีวิธีคิดแบบวิพัชวาทโดยอัตโนมัติ คนที่มองแบบวิพัชวาทจะเข้าใจความจริง เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต เข้าใจคน และจะเป็นคนมีเมตตากรุณาต่อคนอื่นอย่างประหลาด เกิดอะไรขึ้น ก็ไม่คิดโทษคนอื่นถ่ายเดียว หากเห็นว่าถ้าจะเอาผิด ตนก็ผิดด้วย แล้วก็มีความคิดที่จะอภัย ดังบทกวีที่ว่า เขากล่าวผรุสวาทต่อข้า ข้าให้อภัย เดินหลีกไปด้วยปราโมทย์ แต่แล้วก็อดโทษตัวเองไม่ได้ ที่ทำให้เขาโกรธกล่าวคำหยาบ จนเสียกิริยาสุภาพชน ขอบคุณข้อมูลจากหนังสือคิดเป็นธรรมเป็นตามแนวพุทธธรรมโดยเสถียรพงษ์วรรณปกด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ เพื่อจะได้มิพลาดคลิปดีๆจากช่องของเรา ฟังธรรมสอนใจกันต่อไป วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ